ในอัคคปสาทสูตรหรือว่าปสาทสูตรนะครับมีหลายที่เลยนะที่แสดงพระสูตรเช่นนี้นะครับ ว่าด้วยความเลื่อมใสในวัตถุที่เลิศสี่ประการพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศสี่ประการนี้ นะสี่ประการเป็นไฉนก็คือสัตว์ทั้งหลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีเท้าก็ดีสองเท้าก็ดีสี่เท้าก็ดีเท้ามากหรือเป็นผู้ที่มีรูปไม่มีรูปมีสัญญาไม่มีสัญญามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดีมีประมาณเท่าไหร่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปราดกล่าวว่าเป็นยอดแห่งสัตว์ทั้งปวงเหล่านั้นสัตว์เหล่าใดเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศสัตว์เหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศเมื่อเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศผลก็ย่อมเลิศ ในบรรดาบุคคลทั้งหลายนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เลิศที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครเลื่อมใสในวัตถุหรือว่าในพระพุทธเจ้าผู้เลิศก็ย่อมได้รับผลที่เลิศแน่นอน ส่วนธรรมทั้งหลายนะครับที่เป็นสังคตะมีประมาณเท่าไร อริยมรรคมีองค์8เท่านั้นปราดกล่าวว่าเป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวงสัตว์เหล่าใดเลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8สัตว์เหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในวัตถุที่เลิศเมื่อเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศก็ย่อมได้ผลที่เลิศเหมือนกัน ในบรรดาสังคตธรรมทั้งหลายก็คือธรรมะที่มีปัจจัยปรุงแต่งนะครับ อริยมรรคมีองค์8เป็นธรรมะที่เลิศที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8นะแค่กราบไหว้บูชาสรรเสริญอริยมรรคมีองค์8อันนี้ก็ได้ผลที่เลิศแล้วนะ แล้วกราบไหว้สรรเสริญอริยมรรคมีองค์8เนี่ยอริยมรรคมีองค์8อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนอบน้อมบูชาอริยมรรคมีองค์8เนี่ยนะ อริยมรรคมีองค์8เนี่ยตั้งอยู่ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ใช่ไหมครับอริยมรรคมีองค์8ตั้งอยู่ในพระ อรหันต์ทั้งหลายนะพระอริยบุคคลทั้งหลายแล้วก็มีสภาพธรรมะจริงๆซึ่งก็มีการแสดงไว้ในพระไตรปิฎกด้วยนะครับแค่น้อมนึกถึงอริยมรรคมีองค์8ว่ามีอะไรบ้าง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะครับแค่นอบน้อมกล่าวนะถึงอริยมรรคมีองค์8และลึกถึงสภาพของอริยมรรคมีองค์8นอบน้อมบูชาสักการะอริยมรรคมีองค์8ก็คือสภาพที่เป็นปัญญาวิตกวิรติสามวิริยะนะสติสมาธิถามว่าได้บุญไหมเนี่ย ได้บุญนะไม่จำเป็นจะต้องรู้ไม่จำเป็นจะต้องเห็นว่าตั้งอยู่ตรงไหน แม้กระทั่งในพระเจดีย์เนี่ยถ้าเราน้อมนึกถึงสภาพธรรมะเหล่านั้นนะคะจิตของเราเป็นกุศลเป็นกุศลขั้นไหนทานศีลภาวนา เป็นกุศลขั้นภาวนานะแล้วก็ได้ความนอบน้อมอีกต่างหากใช่ไหมคือนอบน้อมพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ นะเพราะนั้นก็การนอบน้อมบูชาการเลื่อมใสในอริยมรรคมีองค์8นะครับก็เป็นการเลื่อมใสในวัตถุที่เลิศนะก็จะได้รับผลที่เลิศเหมือนกันแล้วถ้าเรานอบน้อมบูชาสักการะน้อมนึกถึงอริยมรรคมีองค์8ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตเราน้อมโน้มโอนเอ็นไปในการที่จะอบรมมรรคมีองค์8จนกระทั่งสามารถที่จะบรรลุตรัสรู้หรือว่าถึงมรรคมีองค์8สักวันหนึ่ง นะอริยมรรคมีองค์8มรรคผลนิพพานนี่ท่านให้ตั้งจิตคิดถึงด้วยความดีนะครับนะก็คือตั้งจิตว่ามรรคและนิพพานก็คือมรรคสัจกับนิโรธสัจเนี่ยเป็นอิทธังเป็นมนาปังเป็นกันตัง ก็คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าพอใจเป็นสิ่งที่น่าใคร่ตั้งใจตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจนะครับใจจะได้โน้มน้อมนำเข้ามาสู่ใจของเราเพื่อให้สติตั้งมั่นอยู่ในใจนะ ส่วนธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นสังคตะทั้งที่เป็นอสังคตะมีประมาณเท่าใดวิราคะปราดกล่าวว่าเป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวงนั้นวิราคะคืออะไร นะก็คือธรรมเป็นที่ยังความเมาให้ส่าง เป็นที่ระงับเสียซึ่งความกระหายเป็นที่ถอนขึ้นซึ่งความอาลัยเป็นที่เข้าไปตัดเสียซึ่งวัฏฏะเป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่ปราศจากความกำหนัดเป็นที่ดับทุกข์ก็ได้แก่พระนิพพาน สัตว์เหล่าใดเลื่อมใสในวิราคะธรรมสัตว์เหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศเมื่อเลื่อมใสในวัตถุอันเลิศก็ย่อมได้รับผลที่เลิศ นะถ้าเลื่อมใสในพระนิพพานนะครับก็ตั้งจิตทำบุญครั้งใดก็น้อมใจไปว่าขอให้กุศลนี้เป็นปัจจัยแก่การบรรลุพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้ก็คือนะ พอ อธิษฐานจบให้บรรลุเลย นะใกล้ที่สุด นะครับ แต่ว่าที่จะบรรลุได้ก็คือต้องมีการน้อมจิตน้อมใจไปในการที่จะพิจารณาว่าแม้จิตที่อธิษฐานก็ไม่เที่ยง ใช่ไหม จิตที่อธิษฐานก็แปรปรวนจิตที่อธิษฐานก็เป็นอนัตตาเป็นสภาพนามธรรมนะครับขณะนั้นก็มีลักษณะที่เลื่อมใสผ่องใสมีอาการของศรัทธาหรือว่าขณะที่เป็นไปในการให้ทานก็มีลักษณะของอโลภะเป็นประธานหรือมีอาโทสะความไม่ขุ่นข้องความไม่ขัดเคืองนะครับนะมีปัญญาเกิดร่วมด้วยก็คือรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรตั้งความปรารถนาพระนิพพานเป็นสิ่งที่ ควรที่จะถึง ถ้าแยกแยะมีการน้อมระลึกถึงแยกแยะนามธรรมรูปธรรมในขณะนั้นมีความใคร่ครวญพิจารณาถึงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับก็สามารถที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็ทำให้บรรลุพระนิพพานได้นะครับ ส่วนวัตถุอันเลิศอีกอันหนึ่งก็คือสงฆ์ทั้งหลายหมายถึงหมู่ก็ดีหมู่ทั้งหลายคณะทั้งหลายก็ดีมีประมาณเท่าใดสงฆ์สาวกของพระตถาคตปราดกล่าวว่าเป็นยอดแห่งหมู่แห่งคณะทั้งปวงเหล่านั้น สงฆ์สาวกก็คือใครได้แก่บุรุษ4คู่บุคคล8บุรุษนะนี่เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นหมู่ผู้ควรกำนับผู้ควรต้อนรับผู้ควรของทำบุญผู้ควรทำอัญชลีผู้เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าสัตว์เหล่าใดเลื่อมใสในหมู่อันเลิศ ชื่อว่าเลื่อมใสในวัตถุที่เลิศเมื่อเลื่อมใสในวัตถุที่เลิศย่อมได้รับผลที่เลิศ นะมีสี่อย่างนะก็คือพระพุทธเจ้าผู้เลิศนะอริยมรรคมีองค์8ก็เลิศนะกว่าสังคตธรรมทั้งหลายพระนิพพานเลิศกว่าธรรมทั้งที่เป็นสังคตะอสังคตะแล้วก็หมู่ของพระสงฆ์นะครับเลิศกว่าหมู่ใดๆนะครับ วัตถุอันเลิศสี่อย่างนี้ เมื่อบุคคลเลื่อมใสโดยความเป็นวัตถุเลิศรู้ซึ่งธรรมอันเลิศก็คือรู้ถึงมรรคผลนิพพานนะครับเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศผู้เป็นทักขินยะไม่มีใครยิ่งกว่าเลื่อมใสในพระธรรมอันเลิศอันเป็นที่สิ้นราคะเป็นที่สงบเป็นสุขเลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศผู้เป็นนาบุญไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าให้ทานในท่านผู้เลิศบุญอันเลิศย่อมเจริญมากอายุวรรณะยศเกียรติสุขและพละอันเลิศก็ย่อมเจริญมากผู้มีปัญญา เป็นผู้ให้ของที่เลิศมั่นคงอยู่ในธรรมอันเลิศแล้วผู้นั้นจะเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ก็ย่อมได้รับฐานะอันเลิศบันเทิงใจ คือตราบใดที่ยังไม่ถึงมรรคผลนิพพานยังไม่ได้ปรินิพพานนะครับก็ย่อมเข้าสู่สถานที่ทำให้เกิดความบันเทิงใจที่ไหนเป็นที่บันเทิงใจ ก็ในห้างก็มีแหล่งบันเทิงเยอะเหมือนกันนะ ใช่ไหมแถวผับแถวเทคทั้งหลายก็เป็นแหล่งบันเทิงทั้งหลายนะครับความบันเทิงเหล่านี้เป็นความบันเทิงที่ทำให้เร่าร้อนเดือดร้อนวุ่นวาย นะความบันเทิงในโลกมนุษย์นั้นเป็นความบันเทิงระดับต่ำนะครับแล้วก็ให้ผลเป็นทุกข์มากความบันเทิงในเทวโลกนั้นมีมากกว่าความบันเทิงในพรหมโลกก็ยิ่งมีมากกว่านะครับแต่ว่าในพรหมโลกนั้นไม่ใช่เป็นการบันเทิงด้วยกามนะเป็นความบันเทิงจากการที่มีรมณียสถานเป็นแหล่งที่น่ารื่นรมมากกว่าเทวโลกแต่ว่าไม่ได้มีความติดข้องด้วยกามแล้ว นะแต่ว่าที่ใดก็แล้วแต่นะครับที่ใดนะที่มีพระธรรมมี พุทธบริษัทอยู่ที่นั้นเป็นที่ที่ทำให้บันเทิงทำให้รื่นรมได้ทั้งนั้นเลยนะโดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วพระอรหันต์อยู่ในที่ใดที่นั้นชื่อว่าเป็นที่ที่รื่นรมทั้งหมดเลยนะเป็นที่ที่บันเทิง ของเราก็นอบน้อมบูชาสักการะแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบรรลุธรรมอันเลิศคือมรรคผลนิพพานนะครับแล้วก็สั่งสอนสาวกทั้งหลายผู้เป็นหมู่ที่เลิศพระองค์นั้นด้วย บทที่79นะครับบทที่79ก็คือทรงข้ามได้เอง ตินโนตินโนหมายถึงข้ามนะครับ พระพุทธเจ้าทรงข้ามห้วงน้ำนะ ห้วงน้ำทั้งกว้างแล้วก็ทั้งลึก แสนข้ามได้ยากนะแล้วก็คนขลาดนะคนที่ขี้กลัวทั้งหลายเนี่ยข้ามไม่ได้ ทรงอาศัยแพเครื่องข้ามคืออะไรทราบไหมเครื่องข้าม ได้แก่ อริยมรรคมีองค์8นะครับเป็นแพเป็นทุ่นนะเป็นเครื่องนำออกจากฝั่งนี้ซึ่งก็คืออายตนะภายใน ทรงภาคเพียร นะด้วยมือและเท้าความภาคเพียรนั้นได้แก่สัมมัปปทาน นะด้วยมือก็คือศรัทธาด้วยเท้าคืออะไรเท้า อิทธิบาท นะครับนะด้วยเท้าคืออิทธิบาทสมาธิทั้งหลายนะถ้าพูดถึงอิทธิบาทนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของสมาธินะ ก็ทรงภาคเพียรด้วยมือและเท้าก็ข้ามถึงฝั่งอันเกษมก็คือพระนิพพาน ในอาสีวิสสูตรนะครับก็แสดงเรื่องนี้แหละก็คือเรื่องของฝั่งในและฝั่งนอก นะก็คือฝั่งนี้มีภัยจากอะไรบ้างนะก็จาก งูพิษ4ตัวคือมหาภูตดินน้ำไฟลมจากเพชฌฆาต5คนก็คือขันธ์5เพชฌฆาตคนที่6ก็คือนันทิราคะหมายถึงตัณหานั่นเองนะสามารถที่จะติดนะลอยตามไปได้ตลอดทุกเมื่อเลยแล้วก็มีเรือนว่างอยู่6เรือนก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นสุญญตานะแล้วก็โจรปล้นหมู่บ้าน6คน ก็ได้แก่อายตนะภายนอกหรือว่าอารมณ์6นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีภัยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับสักกายะทั้งหลายเป็นสิ่งที่มีภัยน่ารังเกียจนะซึ่งอยู่ในฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะพระพุทธเจ้าก็สอนนะครับให้ทำแพทำทุ่น นะก็คืออริยมรรคมีองค์8นะรวบรวมวัสดุทั้งหลายใบไม้กิ่งไม้ต่างๆที่ลอยน้ำได้นะก็คือ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมนะวัสดุที่จะทำให้สร้างแพนะครับก็คือรวบรวมนะให้ทานบ้างสมาทานศีลบ้างอบรมเจริญสมถะวิปัสสนาศึกษาธรรมะการเจริญกุศลเหล่านี้เป็นการรวบรวมวัสดุที่จะทำแพ นะทำทุ่นจะทำให้ข้ามถึงฝั่งพระนิพพานได้ ถ้าสามารถที่จะทำทุ่นเหล่านี้ก็ต้องภาคเพียรด้วยนะครับ มีความภาคเพียรพยายามด้วยมือและเท้าแล้วก็ว่ายข้ามฝั่งโอคะเพราะว่าในระหว่างที่กำลังรวบรวม วัสดุเหล่านี้แล้วก็มาผูกเนี่ยนะครับแล้วก็พยายามที่จะว่ายข้ามห้วงของโอคะเพราะว่าโลภะก็เป็นโอคะอย่างหนึ่งนะเป็นกามโมคะกามโมคะ ตัณหาที่ติดข้องในกามเป็นกามโมฆะตัณหาที่ติดข้องในภพเป็นภโวคะส่วนความเห็นผิดทั้งหลายยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนก็เป็นทิฏโถคะแล้วก็ความไม่รู้ทั้งหลายก็เป็นอวิชโชคะ เป็นห้วงน้ำที่กว้างใหญ่ก็ต้องภาคเพียรไปด้วยมือก็คือศรัทธาด้วยเท้าด้วยอิทธิบาททั้งหลายนะครับมีฉันทะมีวิริยะมีจิตตะมีวิมังสาในการที่จะข้ามนะห้วงน้ำอันลึกอันใหญ่นี้ให้ได้ ถ้าเราภาคเพียรอยู่อย่างนี้เสมอนะครับถ้าชาตินี้ข้ามไม่พ้นตายก่อนนะชาติหน้าก็ไปข้ามต่อ นะครับแต่ว่าจะเจอคนบอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่เจอคนบอกนะครับว่าทุ่นอยู่ตรงไหนนะแล้วก็ทะเลอยู่ตรงไหนนะครับก็ไม่สามารถที่จะข้ามนะห้วงน้ำหรือว่าฝั่งทะเลได้นะ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอธิษฐานมาตั้งแต่ในอดีตนะครับนะว่า ถ้าเราข้ามได้แล้วเราจะให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วย นะตอนไหนจำได้ไหม หลายชาติมากเลยนะครับชาติแรกก็คือพาแม่ไป ลงเรือไปค้าขายในทะเล นะแล้วก็เรือร่มนะครับเรือร่มเรือแตกนะแล้วก็ลอยคออยู่ในน้ำก็พาแม่ขึ้นคอแล้วก็ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนะครับหลายวันเลยพระพรหมก็มาดลใจ นะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นานแล้ว ท่านก็ดลใจนะครับก็ทำให้พระโพธิสัตว์นั้นนะมีความคิดว่าถ้าเราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามด้วยถ้าเราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วยถ้าเราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้พระองค์มีความคิดอย่างนี้ นะแล้วก็ตอนที่เป็นพระราชานะขึ้นช้างไปเรียบนครใช่ไหมช้างก็เกิดตกมันนะครับแล้วก็ วิ่งเตลิด พระองค์ก็เห็นว่าราคะนี่ทำให้เราร้อน นะขนาดเอาขอเพชรสับช้างนี่ยังไม่อยู่เลยนะก็ถ้าสามารถที่จะข้ามได้จากห่วงราคะนี่ก็จะทำให้คนอื่นข้ามได้ด้วยนะถ้าพ้นแล้วก็จะให้ผู้อื่นพ้นด้วยแล้วก็ถ้าตรัสรู้แล้วก็จะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงข้ามได้เองนะข้อ80ก็ทรงยังสัตว์อื่นให้ข้ามได้ด้วยตาระยันโต ทรงบอกวิธีผูกแพก็คืออริยมรรคมีองค์8ในพระไตรปิฎกทั้งหมดนะครับเป็นวิธีการผูกแพ เป็นวิธีเจริญมรรคมีองค์8นะครับนะคำสอนในพระไตรปิฎกแม้กระทั่งปัฏฐาน แม้กระทั่งปัฏฐานนะ ก็ยังเป็นส่วนของการที่อบรมมรรคมีองค์8ด้วย นะครับ พระวินัยทั้งหมดก็เป็นส่วนของการอบรมมรรคมีองค์8นะโดยเฉพาะพระวินัยนั้นเป็นเรื่องของศีลนะแต่ว่าคำสอนทั้งหมดที่เป็นพระวินัยเนี่ยมากมายสามารถน้อมนำเอามาตรึกมาพิจารณาได้เพราะว่า บ่อเกิดของการหลุดพ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ บ่อเกิดหรือว่าเหตุของการหลุดพ้น เขาเรียกว่า วิมุตตายตนะ วิมุตตายตนะมี5อย่างก็คือ หลุดพ้นเพราะฟังธรรมอย่างหนึ่งข้อที่2หลุดพ้นเพราะแสดงธรรมอย่างหนึ่งข้อที่3หลุดพ้นเพราะตรึกธรรมอย่างหนึ่งข้อที่4หลุดพ้นเพราะสาธยายอย่างหนึ่งแล้วก็ข้อที่5ก็ ออกจากฌาน ทุกข้อเนี่ยเหมือนกันหมดเลยทุกข้อเหมือนกันหมดก็คือคนที่แสดงธรรมเมื่อแสดงธรรมไปแล้ว ต้องมีการคิดว่าจะต้องแสดงอะไรใช่ไหมพอแสดงไปแล้วก็ได้อรรถรสได้ธรรมรสนะครับเพราะว่าจะต้องมีการคิดมีการไตร่ตรองเมื่อมีการคิดมีการไตร่ตรองก็ได้อรรถรสได้ธรรมรสเมื่อได้อรรถรสได้ธรรมรสก็จะทำให้เกิดปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์ก็ทำให้เกิดปีติเมื่อปีติเกิดก็ทำให้มีปัสสัทธิมีกายจิตสงบเมื่อมีความสงบกายใจก็ทำให้เกิดความสุขความสุขก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดสมาธิสมาธิก็ทำให้รู้เห็นตามความเป็นจริงตรัสรู้อริยสัจสี่ได้ นะแม้การฟังธรรมะก็เหมือนกันฟังแล้วก็ย่อมได้อรรถรสธรรมรสการตรึกธรรมะเมื่อตรึกไปมากขึ้นมากขึ้นก็ย่อมได้อรรถรสได้ธรรมรสหรือว่าการสาธยายธรรมก็ย่อมได้อรรถรสธรรมรสหรือว่าคนที่ออกจากฌานเนี่ยครับเจริญฌานเนี่ยนะ เมื่อเจริญฌานไปเนี่ยยิ่งได้ปีติง่ายเลยใช่ไหมครับ นะเพราะว่าปีตินั้นเป็นองค์ฌาน เมื่อออกจากฌานพิจารณาธรรมะก็ย่อมได้อรรถรสธรรมรสนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปราโมทย์ปีติทำให้เกิดปัสสัทธินะสมาธิก็ออกจากฌานก็มีสมาธิมากอยู่แล้วก็ทำให้น้อมไปในสภาพธรรมะพิจารณาถึงขันธ์ธาตุอายตนะนามธรรมรูปธรรมก็เห็นแจ้งตามความเป็นจริงได้ง่ายนะโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะครับก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ เพราะฉะนั้นการตรึกธรรมะเป็นแนวทางอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เข้าใจวิปัสสนาแล้วนะเข้าใจวิปัสสนาดีนะครับการตรึกธรรมะนั้นก็เป็นการกล่อมเกลาจิตไม่ให้นิวรณ์แทรก เพราะว่านิวรณ์เป็นเครื่องกั้นความดีนะทำให้ปัญญาทุรพลเมื่อมีการตรึกธรรมะมากขึ้นหรือว่ามีการสาธยายธรรมะมากขึ้นนะครับจิตก็อยู่กับพระธรรมเมื่ออยู่กับพระธรรมแล้วเคยเจริญวิปัสสนามาก่อนเข้าใจแนวทางการเจริญวิปัสสนาก็น้อมพิจารณาธรรมะในขณะนั้นแหละ นะขณะนั้นมีจิตในการที่จะตรึกธรรมะหรือว่ามีจิตในการที่จะสาธยายธรรมจิตขณะนั้นเป็นไปกับสภาพธรรมะสัมยุตตธรรมทั้งหลายที่ปรากฏอาจจะมีปีติเกิดเริ่มด้วยก็ได้หรือว่าวิตกที่ตรึกไปวิจารที่ประคองหรือว่าอโลภะอโทสะ ศรัทธาวิริยะในขณะนั้นก็สามารถที่จะปรากฏนะก็น้อมนสิการใส่ใจว่าทั้งจิตและสัมยุตตธรรมเหล่านี้ก็เป็นนามธรรมนะเป็นอาการที่รู้เป็นสภาพที่รู้จิตเจตสิกเหล่านี้ก็อาศัยรูปธรรมอาศัยหริยวัตถุอาศัยมหาภูตรูปอาศัยส่วนในรูปร่างกายนี้แหละฉะนั้นส่วนของรูปร่างกายนี้ก็เป็นรูปธรรมเพราะว่าเสื่อมแตกสลายนะเป็นสิ่งที่แตกไปเสื่อมไปเพราะวิโรธิปัจจัย นะสภาพของจิตเจตสิกเป็นนามธรรมเพราะว่าเป็นสภาพที่น้อมไปรู้อารมณ์ได้นามก็เป็นอย่างนี้รูปก็เป็นอย่างนี้นามก็อย่างหนึ่งรูปก็อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะเมื่อรู้ว่านามเป็นอย่างนี้รูปเป็นอย่างนี้ปัญญาที่รู้อย่างนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ากำหนดรู้นามรูปปัญญาที่เข้าไปกำหนดรู้นามรูปภาษาบาลีเขาเรียกว่า นามรูปปริเฉท ปัญญาเกิดร่วมด้วยก็เลยใส่คำว่าญาณลงไป นะครับก็เป็นนามรูปปริเฉทญาณนะก็เป็นปัญญาที่เข้าไปรู้ว่าอะไรเป็นนามอะไรเป็นรูปถ้ารู้ว่าเป็นนามเป็นรูปจะสำคัญผิดว่าเป็นตัวตนไหม ก็ไม่ได้สำคัญผิดว่าเป็นตัวตนนะครับก็รู้ว่าอ๋อที่เคยเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเราแท้ที่จริงก็คือนามธรรมกับรูปธรรมนั่นเอง นะก็น้อมไปในการที่จะพิจารณาปัจจัยต่อไปนะครับว่านามเหล่านี้มีอะไรเป็นปัจจัยรูปมีอะไรเป็นปัจจัยนะก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็คือ กำลังตรึกเรื่องอะไรอยู่ล่ะ ถ้ากำลังตรึกเรื่องของพระวินัยหรือว่าตรึกเรื่องปัฏฐานอารมณ์ปัฏฐานนั่นแหละเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตเจตสิกเกิดขึ้นในขณะนั้นใช่ไหม แล้วจิตเจตสิกเหล่านี้ก็ต้องอาศัยปัจจัยอะไรล่ะก็อาศัยรูปร่างกายนี่แหละก็คือต้องอาศัยที่เกิดหาริยวัตถุนั่นแหละต้องเป็นปัจจัยมาพูดก็ต้องเป็นปัจจัยอาหารก็ต้องเป็นปัจจัยพวกอากาศนะพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยแก่รูปเพราะฉะนั้นนามรูปเหล่านี้ก็มีปัจจัยมากมายเลยก็แล้วแต่ว่าเราเรียนมามากหรือเปล่า ถ้าเราเรียนมามากมันก็มีเครื่องเทียบเคียงมากนะสามารถเนี่ยน้อมมาการน้อมพิจารณานี่มีสองระดับนะครับคือน้อมพิจารณาตามเรื่องที่เรียนอย่างหนึ่งกับน้อมพิจารณาชีวิตจริงๆอย่างหนึ่ง นะการที่เราไม่เรียนมาก่อนแล้วจะมาน้อมพิจารณาชีวิตจริงๆนะครับจะพิจารณาอะไรไม่ได้มากหรอก นะแล้วก็ไม่มีแนวทางในการพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นคิดอะไรไม่ค่อยออกพอคิดไม่ออกก็นั่นแหละนั่งเพ่งทำสมาธิไปเฉยไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีแนวของ การศึกษามาก่อนเนี่ยครับนะพระพุทธเจ้าแสดงไว้เรื่องของขันธ์ธาตุอายตนะนะพิจารณาอย่างไรนะก็มีแนวของการพิจารณาได้มากเมื่อมีการพิจารณาได้มากนะครับก็ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ปัญญินทรีย์เจริญยิ่งขึ้นพร้อมกับสตินทรีย์ขณะที่สติระลึกเพราะว่ามีความจำได้จากการศึกษาใช่ไหมสติปัฏฐานนั้นมีสัญญาเป็นเหตุใกล้สัญญาที่มั่นคงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มากก็ระลึกได้มากเมื่อระลึกได้มากปัญญาก็เจริญได้มากเพราะว่าสติปัฏฐานตอนท้ายของสติปัฏฐานเนี่ยที่เขาสรุปแต่ละบทแต่ละบทเขาสรุปว่ายังไงนะ ท่านบอกว่า กายมีอยู่หรือว่าเวทนามีอยู่หรือว่าจิตมีอยู่หรือว่าธรรมะมีอยู่เป็นเพียงเครื่องอาศัยระลึกเป็นเพียงเพื่อความรู้ คืออารมณ์ทั้งหลายจะเป็นกายเวทนาเป็นจิตเป็นธรรมก็แล้วแต่เนี่ยระลึกอารมณ์เหล่านี้ก็เพียงเพื่อให้เกิดญาณคือความรู้หรือว่าเพียงเพื่อให้เกิดการระลึกคือสติจุดประสงค์ก็คือให้สติกับปัญญาแหละเจริญขึ้นโดยที่มีธรรมะสามอย่างเป็นตัวที่เข้าไปจัดการก็คืออาตาปีความเพียรสัมปชาโนก็คือสัมปชัญญะปัญญาแล้วก็สติมาคือสติ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เข้าไปจัดการนะเพียรไม่ท้อแท้ท้อถอยระลึกบ่อยๆนะตัวสติเป็นตัวที่เข้าไประลึกตัวปัญญาเป็นตัวที่เข้าไปรู้ความจริงนะครับหรือว่าเข้าไปจัดการว่าเวลาไหนควรที่จะพิจารณาอะไร เพราะว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยควรที่จะมีการสลับ นะเพราะว่าเข้าไปใส่ใจเข้าไประลึกอย่างเดียวเนี่ยครับบางทีมันก็เกิดอาการนะคือถ้าอินทรีย์ไม่สม่ำเสมอไม่เหมาะสมนะครับมันก็ทำให้จิตไม่น้อมไปในกรรมฐานเพราะนั้นก็ต้องมีการเจริญโพชฌงค์สลับตัวสัมปชัญญะนี่จะเป็นตัวจัดการนะ แต่เมื่อมีอาตาปีมีความเพียรมีสติแล้วก็มีสัมปชัญญะตัวเข้าไปจัดการเนี่ยครับ เขาเรียกว่าปาริหาริยปัญญานะเพื่ออะไรก็เพื่อจะทำให้สติมั่นคงมากขึ้นเรียกว่าสติปัฏฐานเพื่อทำให้ญาณนั้นเจริญขึ้นเข้าไปรู้ความจริงญาณเนี่ยเขาเรียกว่าอนุปัสสนา นะเพื่อที่จะได้ตามเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่ากายไม่งามแล้วก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยจิตไม่เที่ยงแล้วก็ไม่งามเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วยเวทนาเป็นทุกข์แล้วก็ไม่งามไม่เที่ยงเป็นอนัตตาด้วยธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาแล้วก็ไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์ด้วย ทั้งหมดก็คือพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็ไม่งาม เพราะฉะนั้นจากการที่พระพุทธเจ้าทรงข้ามได้เองแล้วพระองค์ก็ยังทรงบอกวิธีการข้ามให้กับผู้อื่นด้วยนะครับทรงแนะนำคำสอนทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งเรียกว่าปาพจน์ปาพจน์หมายถึง คำพูดหรือว่าคำตรัสของพระพุทธเจ้านะครับ นะแล้วก็เรียกว่าธรรมวินัยเรียกว่าพระไตรปิฎกเรียกว่านิกายห้าหรือว่าเรียกว่านวังคะสัตถุศาสตร์หรือว่า 84,000 พระธรรมขันธ์นี่แหละเป็นแนวเป็นวิธีการเป็นคำสอนหรือว่าเป็นแนวทางในการที่จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้านะครับเป็นสรณะเนี่ยสามารถที่จะข้ามตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระสูตรหนึ่งชื่อว่าโอคะตรณสูตรเคยได้ยินไหม โอคะแปลว่าห่วงน้ำ ตรณะแปลว่าข้าม นะครับตรณะแปลว่าข้ามนะครับพระสูตรว่าด้วยการข้ามโอคะ เทวดาท่านหนึ่งก็คงจะเป็นเทวดาอาจจะเป็นแบบพวกเราเนี่ยนะศึกษาธรรมะตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาก็ยังมีปัญหาธรรมะขึ้นไปนะไอตอนอยู่นี่ก็บอกให้ถามก็ไม่ถามบ้างนะ เดี๋ยวไปเป็นเทวดาแล้วก็จะคิดถามแล้วนะ เพราะว่าอยู่บนนั้นไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมไม่ต้องทำงานนะครับนะก็ว่างจากการเพลิดเพลินแล้วก็คงจะคิดถึงธรรมะได้นะครับก็เลยคิดถึงธรรมะ ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ เทวดานั้นได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ไม่มีทุกข์ ข้าพระองค์ขอทูลถามพระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไร นะครับเพราะว่าได้ยินว่าพระพุทธเจ้าทรงข้ามโอคะห้วงน้ำคือกิเลสได้แล้วนะก็ทูลถามว่าข้ามได้อย่างไรพระเจ้าข้าแต่เทวดาองค์นี้นะเป็นเทวดาที่มีปัญญาแล้วก็ถือตัวด้วยนะ ถือตัวด้วย นะครับเขาก็มีความถือตัวหน่อยๆอ่ะนะก็คิดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยข้ามห้วงน้ำคือกิเลสได้แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยตรัสรู้นะข้ามห้วงน้ำได้แล้วมีปัญญามากแต่ยังไม่รู้วิธีการว่าข้ามได้อย่างไรเราก็ถามนิดเดียวแค่นั้นแหละพระเจ้าตอบมาเราก็คงจะรู้ได้ง่ายๆ นะครับก็มีความถือตัวไปนะครับ พระพุทธเจ้าก็เลยคิดจะกำจัดความถือตัวความมานะนะของเทวดานี้ก่อนก็เลยตอบย่อๆพระเจ้าก็ตรัสตอบนะครับว่าท่านผู้มีอายุเมื่อใดเราพักอยู่เมื่อนั้นเรายังจมอยู่โดยแท้เมื่อใดเราเพียรอยู่เมื่อนั้นเรายังลอยอยู่โดยแท้ท่านผู้มีอายุเราไม่พักเราไม่เพียรข้ามโอคะได้แล้วอย่างนี้แหละ นะเทวดาก็เอ๊ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอะไรนะธรรมดาเนี่ยนะคนก็จะข้ามห้วงน้ำเนี่ยก็จะต้องพยายามด้วยมือและเท้า ใช่ไหมแต่พระเจ้าตรัสว่าไม่พักแล้วก็ไม่เพียร แล้วมันจะข้ามโอคะข้ามห้วงน้ำได้อย่างไรก็เลยสงสัยนะครับพอสงสัยปุ๊บนะก็อยากจะรู้พอรู้ว่าตัวเองไม่รู้ใช่ไหมพอรู้ว่าตัวเองไม่รู้นะครับแล้วก็ขอความรู้ตอนนี้มานะมันก็เลยไม่เกิด นะเพราะว่าถ้ายังคงมีมานะอยู่พระพุทธเจ้าสอนธรรมะก็ไม่ตรัสรู้นะครับพระเจ้าก็เลยข่มมานะด้วยปัญหาแค่ปัญหาเดียวคำตอบแค่คำตอบเดียวนะครับก็สามารถข่มมานะได้นะ ก็เทวดาก็กล่าวอีกนะครับว่าการที่พระองค์เนี่ยนะแสดงว่าไม่พักไม่เพียรเนี่ยข้ามโอคะได้เนี่ยนะข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็พระองค์ไม่พักไม่เพียรข้ามโอคะได้อย่างไรทีแรกไปถามย่อๆนะครับว่าพระองค์ข้ามโอคะได้อย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า เราไม่พักเราไม่เพียรข้ามโอคะได้ นะก็เลยถามให้มากขึ้นอีกนะครับบอกว่าข้ามได้อย่างไรล่ะพระเจ้าข้าพระเจ้าก็ตรัสว่าถ้าพักอยู่ก็ชื่อว่าจม ถ้าเพียรก็ชื่อว่าลอยเพราะฉะนั้นเราไม่พักเราไม่เพียรจึงข้ามโอคะได้นะแสดงแค่นี้เขาก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าการพักอยู่นั่นนะเป็นการพักด้วยอะไร การพักด้วยสัสสตทิฏฐิเป็นการพักด้วยกามสุขาริกานุโยคเป็นการพักด้วยการทำบุญนะ ทำบุญนี้ก็ยังชื่อว่าพักนะ ปุญญาภิสังขารนะชื่อว่าพัก ถ้าอปุญญาภิสังขารชื่อว่าเพียร นะความเพียรเป็นพวกอุเฉททิฏฐิเป็นพวกอัตตกิลมัฏฐานุโยค นะเพราะฉะนั้นเทวดาเขาเนี่ยพอฟังอย่างนี้ว่าไม่พักไม่เพียรนะครับก็ข้ามโอคะได้เพราะว่าพักชื่อว่าจมเพียรอยู่ชื่อว่าลอยนะก็กล่าวว่านานหนอข้าพเจ้าจึงจะเห็นขีณาสวะพราหมณ์ผู้ดับรอบได้แล้วไม่พักไม่เพียรอยู่ข้ามตัณหาเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวในโลก นะก็เทวดากล่าวคำนี้แล้วพระศาสดาก็อนุโมทนาครั้งนั้นแหละเทวดานั้นดำริว่าพระศาสดาทรงอนุโมทนาคำของเรา จึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าทำประทักษิณแล้วก็หายไปในที่นั้นก็ได้ตรัสรู้ด้วยนะครับสำหรับเทวดานะ ให้ฟังคาถาเดียวนะครับ มีนัยยะของความไม่พักไม่เพียรอยู่7นัยยะด้วยนะ ท่านบอกว่า เมื่อบุคคลพักอยู่ด้วยอำนาจกิเลสชื่อว่าจม พักด้วยอำนาจกิเลสนะอันแรก เมื่อบุคคลเพียรอยู่ด้วยอำนาจอภิสังขารชื่อว่าย่อมลอย พักอยู่คือกิเลส เพียรอยู่ก็คืออภิสังขาร นะย่อมลอยนะ นัยยะที่สองเมื่อบุคคลพักอยู่ด้วยตัณหาและทิฏฐิชื่อว่าย่อมจม เมื่อบุคคลเพียรอยู่ด้วยอำนาจกิเลสที่เหลือและอภิสังขารทั้งหลายชื่อว่าย่อมลอย นัยยะที่สาม เมื่อบุคคลพักอยู่ด้วยอำนาจตัณหาชื่อว่าย่อมจมเพราะตัณหานั้นทำให้ติดทำให้ไม่อยากในการที่จะหลุดพ้นนะครับ เมื่อบุคคลเพียรอยู่ด้วยอำนาจทิฏฐิชื่อว่าย่อมลอยเพราะทิฏฐินี้ทำให้มีการปฏิบัติผิด นะก็ทำให้ลอยเลยไปนะ ข้อที่สี่เมื่อบุคคลพักอยู่ด้วยอำนาจสัสสตทิฏฐิชื่อว่าย่อมจม เมื่อบุคคลเพียรอยู่ด้วยอำนาจอุเฉททิฏฐิชื่อว่าย่อมลอย เพราะว่าภวทิฏฐิยึดมั่นในมานะอันเฉื่อยชานะ สัสสตทิฏฐิคือภวทิฏฐินะครับ